พี่น้อง มามื้อนี้มีแต่ดอกบานเด้อพี่น้อง รถคนบึงกาฬอีสานพาม่วนกะมาเก็บเห็ดอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง มีแต่ดอกบานๆ มื้อนั้นดอกน้อย มื้อนั้นดอกกลาง บัดนี้มาดอกบานพี่น้องเอ๋ย บานอีหลีเด้ บานเพ้อเว้อ
ไปเด้อ
พี่น้องเด้อ มันเฒ่าพี่น้อง
ดังแจ๊ะโลดบัดนี้
ต้มไป เอาไปต้มพอดีเนาะ นี่ บ่งาม เอ้ย บ่งาม บ่งามดึกถิ่มเด้อพี่น้อง มันบ่อึดเนาะ เดี๋ยวสิไปต้มให้พี่น้องเบิ่งเด้อว่ามันจะงามบ่ จั่งสิได้รู้ อันนมก็มีเด้อพี่น้อง นี่ พี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ดู
นี่มีแต่หญ้า
มีไงนิตยาทองดี เบิ่งเอื้อยข่อยเก็บดูพี่น้อง เฒ่าคือมันคัก
โอ้ย จะมันสวนมันมีไงปวดโตไปเลย
พี่น้อง มันบานเบิดแล้วมื้อนี้หั่น อันบางคนเขาก็ลงเฟซลงไลน์ให้เบิ่ง อยากให้เขาเจ้าฮู้ว่าเห็ดออกเนาะ เขาเจ้าละว่า เอ้ย ถ่ายแต่ปีใดนี่ เอาปีใด เอา พ.ศ. ใดมาลง โอ้ย ก็ปีนี้ล่ะ เก็บอยู่นี่ 4 มื้อแล้ว
อย่าเว้าดู ขวดเลยมึงนั่น
นี่ล่ะพี่น้อง ไป บาดนี้เฮา พี่น้อง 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 เอาใส่นี่กันตาเต็มแล้ว
สังเกตดู น้ำมันสิไปทางไหน มันก็สิพุ่งไปทางนั้น
พี่น้องเอ๋ย โอ้ ดู เอาะๆ เลยนี่ แข็งเป๊ก
พี่น้อง
คุ้มทั้งคุณกับพ่อเหม็นขี้พ่อคุ้มทั้งคุณ เทิงหาเทิงตาเหลียวไปเบิ่งพร้อมเด้อ ขออนุญาตใส่ถุงก่อนเด้อบาดทีนี่ กะต่าเต็ม ดูสิ
โอ้ย แหม แหมคุณเหยียบมันหมดเลยนะเนี่ย
ดูพี่น้อง หนุ่มแท้ หนุ่มแท้ หนุ่มว่า หนุ่มเด้อนี่ บ่ได้เฒ่าเด้อ เอ๊ะ ล่มขวด ล่มขวดนี่แหละล่ะพี่น้อง ขวดออกแม่นละ เบิ่งดูใบไม้ บ่ต้องขวดหาเนาะ น้อยๆ อยู่ก็มี น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ อันมันเป็นสีจั่งซี้ ใบไม้ถมตั๊ว ขวดพ้อแล้วก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มาเด้อ เก็บเห็ดบึงกาฬเด้อพี่น้อง ฟ้าวพี่น้อง ฟ้าว คนมาหลายแล้ว ฟ้าว มาเด้อพี่น้อง น้องเบิ่ง พี่ พู้น พี่ หนุ่มๆ อยู่ เฮ้ย มาเด้อ เก็บเห็ดนำกันบึงกาฬ โอ้ย บ่เห็นละ ฟ้าวนำหมู่ใหญ่ นี่พอได้เก็บเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อที่สี่แล้วเนาะ มื้อนี้มันมื้อที่สี่แล้วพี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวนายเด้อ ปึงปึงปึง ปึงปึงปึง ผวน แน่นปัก สิว่า โอ้ย เฒ่าแท้นะ ฝนบ่ตก เบิ่งเอาโลด แห้งส่ำใดพุ้น มันก็ยัง มันอยากออกเนาะพี่น้องเนาะ มันอยากออก พี่น้อง จุแจ่วขมมึงเด้ โอ้ จุแจ่วส้มมึงเด้ โอ้ย เอ้ย นิตยา เว้ากินแต่เนื้อหลาย โอ้ย จุแจ่วขมมึงเด้ <laughs> โอ้ย ลืมพี่น้องเอ้ย จุแจ่วส้มมึงเด้เนาะ เออ เอา เงือดหลาย โอ้ย มีมาอีกพี่น้อง มีมาอีก ตอดอีกกัน โอ้ย ดอกแน่นขนาดเลย เอาไปไว้เทิงรถเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มันหนัก เอาไปเทไว้แล้วก็มาใหม่ เทใส่รถไว้เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่รถอีกเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง เห็นแต่หลังเขาคุมมุมคุมมุมเนาะ นี่พี่น้อง เฮ้ย ปึ้ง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  พู้น ฟังเสียงเอาโลด บ่ได้เฒ่าเด้อพี่น้อง ปึ้ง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  <laughs> ดอกสวยดอกงาม ต้มออกแล้วได้บานงามขนาดเด้นี่ ปึ้ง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  <laughs> เฮ็ดให้เบิ่งคือเก่า อุ้ย แน่นติ๊ก ปึ้ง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  ปึ้ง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  เฮ็ดให้เบิ่งคือเก่า อุ้ย แน่นติ๊ก ปึ้ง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  เห็นตั้งแต่เปียกไม้หั่นล่ะเนาะ มือกล้อง ฟังเสียงเอาโลดพี่น้องเอ้ย โอ้ เป็น บ่เป็นตะปึ้งเถอะพี่น้อง โอ้ย โดนเหยียบ แปะแปะแปะพะนะ ถืกเหยียบซะแล้ว เพิ่นน่ะ โอ้ย ผู้ใดก็จะมาเหยียบคักแน่พี่น้อง เอาดอกมันคือเก่า ตัวนี้ไปใส่ละหัว นุ่มๆ อยู่พี่น้อง นี่ ที่มันดอกใหญ่ บ่เคลียร์ออกกะหกโพด ใกล้สิได้เต็มอีกแล้ว ดอกนี่แหม คักขนาดดอกนี่เนาะ นี่พี่น้อง พุ้น พุ้นน่ะ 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 โอ้ย แม่นเข้าไปเบิดในป่านั่นน่ะ จุ่มเขาไปนั่นนี่จุ่มเลย
ไป เดี๋ยวก็มาหาอีก ซองเข้าไปทางป่าไผ่นะ
พี่น้อง โอ๊ย หาหลุด
ฮะ ป่ามาซองเบิ่ง ป่ามาซองเบิ่ง
โอ้
ป่าเบิ่งสิ
น้อง
เดี๋ยวกำลังเข้าไป
เก็บเห็ดนำกันเด้อ โอ๊ย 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 เกิดอยู่ในป่าหญ้าคาพี่น้อง อิหยังล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เห็ดอิหยังล่ะพี่น้องเอ๋ย เอ้ย เอ้ย มันสิออกอยู่พี่น้อง มันอยากออก
มองเข้าไปแหละ
อยากออก นั่นไง พี่น้องเอ๋ย อันหญ้าก็หลายหลายก็ โอ้ย ก็ออกในป่า ก็ป่าคักป่าเนี่ย เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย
ได้หลายบ่รถ
ท่านหมด
สิบ่ 10 กว่าดอกอยู่บ่
เดี๋ยวเอาเนี่ยน่ะ แต่ยังบ่ทันได้ขุดอยู่
เออ เดี๋ยวสิ
ไปจ้า
พี่น้อง ได้บ่ไข่มดแดง พี่น้อง ลองดู พูดอะ สิบอกให้ เฮ็ดให้เบิ่ง มันบ่ได้เฒ่านะพี่น้อง
โอ้ย เฒ่าถึงเบิดแล้วเนาะ เฮ็ดบ่มีผู้ใดหานี่เนาะ เอาเบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว บุกกระต่าย
เขาอะเขายันแล้ว
บ่ไปเบิ่ง
ดู พี่น้อง ดู เบิ่งดู กะต่าก็อยู่ไกล พู้นน่ะ เบิ่ง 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 เบิ่งมือคนกับดอกเห็ด สะออนไหม แต่ละดอกนี่ แม่นบ่คุณสม
แม่นค่ะ
เอ้ย
ตอนนี้คุณสม
เบิ่ง เบิ่งขนาด ดอกน้อยอันนี้นี่ โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หักจ้อย ข้าวนำตัวนี้หลาย ตัวนั้นหักจ้อย อุ้ย อันนี้ตาที่สองเด้อพี่น้องเอ้ย ตาแรกหั้นเอาไปขึ้นรถ คือว่าล่ะ เอาขึ้นรถเมือแล้ว เบิ่ง บ่ได้เฒ่าเด้นี่พี่น้อง เป็นจั่งสิบ่ได้เฒ่าเด้อ
โอ้ย น้อง น้อง
เออ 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 เอ้ย ดอกใหญ่คัก ดอกใหญ่คัก
ไปแล้ว
เอ้ย พี่น้อง ดอกบาน มื้อนี้ได้แต่ดอกบานพี่น้อง เทิงบานเทิงบ่บานเนาะ พู้นน่ะ โอ้ย อยากจับให้เบิ่งเด้ อาจจะปะ โอ้ย ฮ้อน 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 อันบ้านในต้มก็มีเด้พี่น้อง เฮ้ นี่ละ หนึ่งกะละมัง รอเป็นคิวต่อไป ฝากกด